อันนี้ถ่าย keychain กันนะคะ keychain ที่เอามา mix เองง่าย
Oh, bring me back to that day.
เซตนี้น่ารักมาก
I had all of this waiting ahead. It kills to be halfway alive since I had you and one till I see you again. I don't mind to spend a little time away, but want your hands and our pictures on our way. Down with this internet.
อันนี้ดอกไม้ที่เราไปซื้อมาเมื่อวานนะคะ อาทิตย์นี้รู้สึกว่าอยากจัดดอกไม้ที่บ้านนะคะ เพราะว่าจะเป็นอาทิตย์แรกนะคะที่กลับมาทำ vlog แล้วก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราจัดบ้านให้มันรู้สึกแบบสดใสขึ้นด้วยดอกไม้น่าจะดีนะ ตั้งใจว่าเดี๋ยวจะไปซื้อดินนะคะ แล้วก็เอามาปั้นเป็นของขวัญวันเกิดให้กับเพื่อนนะ ก็เลยไปซื้อดอกไม้มาจากตลาดดอกไม้ จริงๆตลาดดอกไม้อันนี้เราเห็นนานแล้วอะแต่ว่าไม่เคยแวะเข้าไปเลยทุกคนฉันเพิ่งลองแวะเข้าไปดู มีดอกไม้ขายแล้วก็ราคาแบบน่ารักมากๆ อันเนี้ยทนมากๆเลยนะคน เราเคยเลี้ยงอะแล้วเขาจะแบบว่าแค่แช่น้ำไว้เขาจะสูงขึ้นไปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆ เราไม่แน่ใจว่าจะใช้แจกันอันนี้ดีไหม คือแจกันอันนี้มันสวยด้วยความที่เขาเป็นแบบลอนแก้วแล้วก็เชฟแบบฟรีฟอร์มอะแต่ว่าเวลาวางต้นไม้มันวางยากเพราะความกว้างของเขาอะทุกคน อาจจะเปลี่ยนเป็นอันนี้ ถ้าอันนี้ก็จะมินิมอลเลย เรียบๆเลย ลองลองลองซ้ายหรือขวา พี่บัว เอาอันไหนอ่ะ
Say my name, kiss my name, but leave no mark. It's like we're right here, then I realize how can I have you when we're worlds apart?
เขาเน่า
Say my name, we're not here, can only go so far. I Mind at the moment I realize.
อุปกรณ์ ห้ากิโล อันนี้กับพี่บัวไหนหนักกว่ากัน ใครหนักกว่ากัน พี่บัวสี่โลเองนี่หนักกว่าพี่หน่อย
หุ่นดีนะพี่บัว
อันนี้คือที่เราลองแบบวาดวาดดูเอาไว้นะคะ ที่จะทำเป็นถ้วยชงมัทฉะนะให้เพื่อน อันนี้น่าจะเอาไว้ปัดปากปะโห
Scrolling on my phone, mind gets caught, lying to myself.
อุ้ยไหนกันนะ
I'm greener grass, dream another life, one that's not so hard. I can get lost down that dangerous road. I am not them. I do not know what they're really going through. There's a lot that I assume. Freedom I get from the work that I do. Thoughts that I choose,
สนุกเมื่อเราได้ดั่งใจ ไม่สนุกตอนที่มันไม่ได้ดั่งใจ
feelings I soothe, finding an angle of
จริงจัง จริงจัง จริงจังที่สุด
loving. What is
ต้องตัดให้ขอบปลายขอบมันตรงแล้วก็มาเก็บทรงให้มันดูสมมาตร
Wouldn't it be grand if I settled in to love my life?
เสร็จแล้ว <laughs> มีปลาดาวสองตัว นี่ของเรา ส่วนของเธอ เป็น ครกจิ๋ว
ไม่ใช่ครกถ้วย กี่ชั่วโมง
อืม เริ่มตั้งแต่กี่โมงนะ
สามป่ะประมาณสาม
สี่ชั่วโมง มา unbox อุปกรณ์ปั้นกัน วันก่อนเราไปกดสั่งมาใหม่นะคะ เพราะว่าวันที่ปั้นวันนั้นน่ะไม่มีของหลายอย่างมากเลย เราก็เลยไปซื้อพวกจานหมุน พู่กันที่เอาไว้เกลี่ยดิน แล้วก็พวกแบบมีดตัดดินนะ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง รอบก่อนเราใช้กระปุกในการแบบคลี่ดินนะคะ อันนี้สั่งมาแล้ว น่าจะเป็นจานแล้วก็พวกไม้ปั้น พู่กันขนเหล็กที่เอาไว้แบบเกลี่ยดินเวลาเชื่อม นี่เป็นแบบมีดตัดดิน แล้วก็อันนี้เป็นพู่กันนะคะ ที่ด้านหนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นยางซิลิโคน และอีกด้านหนึ่งอ่ะเขาจะเป็นเหล็กกลมๆมนๆ อันเนี้ยเรารู้สึกว่าจะใช้ได้ดีเลย เพราะว่าไอ้พวกแบบอย่างเงี้ยเอาไว้แบบกดกดกดแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เอาไว้เกลี่ยดินแทนนิ้วมือเราได้ค่ะ เวลาแบบว่าเข้าไปในซอกเล็กๆ จริงๆตัวแท่นหมุนอ่ะเราเคยมีนะ แล้วก็ตอนย้ายบ้านไม่ได้เอามาทุกคน แล้วก็มีอีกอย่างที่มาส่งด้วยนะคะ เดี๋ยวไปหยิบมาก่อนแป๊บนึงนี่ทุกคนเป็นเสื้อยืดนะคะ อันนี้จะเป็น product ใหม่ของแบรนด์ Art of Life นะ ก็คือแบรนด์เนี้ยต่อเนื่องมาจากแบรนด์ Penny Studio ถ้าใครจำได้เมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้ว Penny Studio จะทำเกี่ยวกับพวกโปสเตอร์ผ้า ภาพวาด ช่วงที่หยุดไปก็คือช่วงโควิด แล้วพอกลับมาทำตอนนี้ก็เลยอยากจะพัฒนาแบรนด์นะคะ ด้วยการแบบ rebrand นะให้มันหลากหลายมากขึ้น มีของเยอะมากขึ้นนะคะ จริงๆตอนนี้ทำออกมาเป็นแบบพวก keychain สติกเกอร์โปสเตอร์ผ้า แล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็น Baby Tee ประมาณไซส์ M แล้วก็เป็นทรง boxy นะคะ ทรง boxy เขาจะเหมือนแบบว่าตัดให้มันสั้นขึ้นมานิดหนึ่ง ถ้าผู้หญิงใส่ก็จะเป็นแนว oversize สองตัวนี้เป็นตัวต้นแบบที่เราสั่งทำมาก่อนที่จะผลิตจริง ปรับผ้ามาหลาย draft มากๆนะคะ แล้วก็มาลงที่อันนี้ อันนี้จะเป็นการเหมือนพิมพ์เข้าไปในเนื้อผ้าเลยนะคะ ถ้ามาดูชัดเนี่ยเราชอบมากเลยเพราะว่ามันจะเห็น texture ของ brush ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบ brush ดินสอ brush ที่ออกแนวสีเทียนนะคะ แบรนด์นี้มี tagline ว่า Simple Living Artfully Made นะคะ ก็อยากจะให้เหมือนของใช้ที่ ผสมความเป็นศิลปะเข้าไป แล้วก็ให้ไปอยู่ได้กับทุกๆ product ในชีวิตประจำวัน ลองใส่ให้ดูในแบบ แห้งแล้วที่เราปั้นไว้เมื่อวันก่อน นี่ทุกคน อันที่เราทำเอาไว้เมื่อประมาณสัปดาห์ก่อนนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สี่ห้า วันก็แห้งเลย ปลาดาวสองตัวของเรายังอยู่ดีนะ ชึบก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำเพิ่มนะคะทุกคน ทำเพิ่มกัน วันนี้มาพร้อมกับแก้วอุปกรณ์
The wind cannot be tamed, has a mind all of its own. All I can do is choose my next move.
ไม่ทะลุแล้ว
ไม่อะขวา
ไม่ได้
Your words hold the power.
ไม่ได้ ไม่อย่าพังนะ
Magic could cast a spell. Do no harm. Use that magic well. Heaven knows. Do your best.
แต่คิดว่ามันน่าจะมีหูช่วยทำ
It's not about you, their own internal dream. Leave them be, good or bad. Please don't
จะอยู่ไหม ประเด็นตรงเนี้ย <laughs> หนักอยู่นะ เพราะต้องเพิ่มฐานนะ Oh my gosh หรือทำไมมันใหญ่เกินไปแบบวะ
รูปทรงมันเหมือนคนยืนอยู่นะเนี่ย
คนหงุดหงิด แม่จะตีนะ
You try.
น่ารักกับพี่เมือง
Excuses keep us down. We chose and we choose the life we have.